ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ใช้น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ น้ำบาดาลหล่อเลี้ยงเติมเต็มให้ข้าวเพื่อไม่ให้เขา ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ให้เขาสวยอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นแปลงที่3นะครับ ที่เราใช้วิธีการดำนะครับกำลังสวยนะครับ ผมพยายามที่จะเอา เทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านใกล้ๆนะครับ จากสวนใหญ่นี่นะครับ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ทุเรียนต้นคู่ ปลูกไว้หน้าบ้านกำลังแตกยอดนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้อง วันนี้ฝนตกมานะครับ กบที่ผมเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านนี่นะครับ ร้องระงมเลยครับ พี่น้อง เป็นการทักทายว่าผมได้ตื่นแล้ว นะครับ ก็พี่น้องฟังเสียงเอาก็แล้วกันนะครับ เป็นกบจริงๆนะครับ ไม่ใช่เครื่องเสียง หรือไม่ใช่เสียงที่เราอัดมานะครับ โดยปกติเขาเห็นผมตื่นเขาก็ทักทายลักษณะนี้ เดี๋ยวว่างๆผมจะจับกบมาลงคลิปให้พี่น้องดู นะครับ แต่วันนี้นะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชม สวนรอบๆในบ้านสวนสุดาฟาร์มนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด 11 ไร่นะครับ เรา จะทำให้เป็นสวนที่ สามารถพึ่งตนเองช่วยเหลือตนเองและสร้างธุรกิจได้นะครับ โดย เปลี่ยน รูปแบบใหม่ จากการทำนาพออยู่พอกิน แล้วเราก็จะเพิ่ม ในสิ่งที่ มีรายได้ นะครับ ที่ดีกว่าการทำนานะครับ แต่พี่น้องคอยติดตามในโอกาสต่อไป เพราะว่าชาวนาเรานะครับ หากว่าจะทำนาอย่างเดียวไปไม่รอดนะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลง ทำรูปแบบอื่นบ้างนะครับ อาจจะเป็นการเลี้ยง สัตว์นะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หรือเลี้ยงวัวนะครับ แต่ปัจจัยที่สำคัญก็คือเราต้องมองดูว่า ในที่ของเรานั้น มีศักยภาพ ในการ ทำอาชีพอะไรนะครับสมมติเรามีหญ้าเยอะเราก็เลี้ยงวัวนะครับ หาว่ามีผลผลิตจาก ข้าวเยอะเราก็สามารถเลี้ยงเป็ดได้ นะครับ แต่ตอนนี้ เราก็กำลังก้าวเข้ามาอยู่ใน ระยะกลางๆนะครับ ก็คิดว่าระยะปลายๆเราก็คงจะมีรายได้เข้ามานะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการทำสวน การทำนาต้องมีความอดทนนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ง่าย มีรายได้เร็ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่น้อง ยิ่งโดยเฉพาะเป็น ที่ใหม่ๆนะครับเราไม่มีพื้นฐาน ไม่มีต้นทุน ในการ ทำมาก่อนนะครับ เราต้องมาจัดรูปแบบใหม่ ซึ่งในปีนี้นะครับหากว่าผมเก็บเกี่ยวเสร็จสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมจะทำคอกวัวแล้วก็ถมที่ สัก1 ไร่นะครับ เลี้ยงวัวทิ้งเอาไว้ นะครับ พอดีเห็นหญ้าขึ้นตามที่นาเยอะ ตัดทิ้งนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องเขาก็เอาไปให้วัวของเขาหาว่าเรามีวัวของเราเองนะครับ มูลของวัวสามารถที่จะประหยัดต้นทุนในการเกษตรได้ หลายอย่างนะครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ต้องควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือปัจจัยที่เกื้อกูลกันแล้วเราจะมองข้ามนะครับ คนอื่นนะครับไปดูที่นานะครับ แล้วไปดูทุเรียน นะครับ ผมก็ปลูกหมากด้วยว่าเขาเจอน้ำฝนครั้งแรกนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง ที่จริงจุดนี้เพิ่งเจอน้ำฝนนะครับฝนเมื่อคืนฝนหนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องดูปลานะครับ เขาเจอน้ำฝนก็สดชื่นนะครับ ก็เลี้ยงเยอะนะครับปลา อันนี้ก็เป็นน้ำสระที่ผมขุดไว้สำหรับใช้ทำนานะครับ ต้นหมากก็สดชื่นนะครับพี่น้องดูได้นะครับ ในส่วนฝั่งนี้เป็นหมากเตี้ยหมดนะครับ และหมากสูงผมจะปลูกไว้ข้างหน้า นี่แหละครับพี่น้องตะไคร้ที่พี่น้องหานะครับเป็นตะไคร้ไล่ยุง นี่แหละครับพี่น้อง ผมต้องมาดูแลทุเรียนเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เพราะว่า เวลาปลูกมีปลูกไม่เป็น แต่พี่น้องก็ดูนะครับทุเรียน นะครับสดชื่น เดี๋ยวผมต้องเอาตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าเขาสูงมากแล้วนะครับ นี่แหละครับ เป็นต้นทุเรียนทั้งนั้น เห็นไหมครับสวย คือบางอย่างเราต้องปลูกเพื่อจะได้รู้เองนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกได้2 เดือนกว่า สวยก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ตัวนี้มีปัญหาแมลงเจาะ นี่นะครับเป็นทุเรียนที่อยู่ใน หลังสระนะครับ ที่ชาวบ้าน บอกว่าอย่าปลูกเสียเวลาผมปลูก20ต้นนะครับพี่น้องคอยติดตามดู นะครับหากว่า สุดาฟาร์ม ปลูกต้นทุเรียนได้ในถิ่นนี้ก็ดังนะครับดังแน่นอน นี่นะครับสวย นี่นะครับสดชื่นนะครับทุเรียน20ต้น นี่แหละครับแหนแดงนะครับที่กำลังฮือฮาและโด่งดังพอดีผมปล่อยคลิปไป นะครับก็มีคน ทักทายมาเยอะนะครับ นี่เราจะทำทางเดินตรงนี้ แล้วก็ให้กล้วยมัน ขึ้นอยู่ข้างๆนะครับ โครงการจะเอาดินถมถึงโน้นนะครับโดยใช้หญ้าแฝดเป็นกำแพง นะครับพี่น้อง ที่ตรงนี้แต่ก่อนนั้นใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ ฝนมาน้ำก็ท่วม ผมก็เลยขุดนะครับ ขุดเก็บกักน้ำ ก็รู้สึกว่าได้ผลนะครับพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ปลูกหมากเตี้ยหมดเลยนะครับกำลังสวยนะครับนี่ดูได้ หมากพันเตี้ยจะปลูกฝั่งนี้ โซนฝั่งโน้นก็เป็นที่นานะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็หมากสูงนะครับฝั่งนี้หมากสูง หมากสูงก็สวยนะครับแย่งสวยมาก แต่ยังไม่มีเวลาเอาหญ้าออกนะครับในหญ้าฝั่งนี้ นะครับ แต่พี่น้องก็ดูได้นะครับ นี่แหละครับ ต้นหมากชุดนี้60ต้น นะครับสวยแน่นอน หญ้านะครับตรงนี้รก ชาวบ้านมาตัดหญ้าประจำ นี่แหละครับฝนตกเมื่อคืนนะครับ มาดูที่นาเขาแจ่มใส นะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง นานี้เป็นนา มะลิพันธุ์กข105นะครับทำเพื่อสำหรับไว้ทานเอง นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตอนทำใหม่ๆนี่ห่างมากนะครับ ก็ดูไม่กี่วัน ก็รู้สึกว่า เขียวติดกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนาซี่ฝั่งโน้น นะครับ นี่แหละครับพี่น้องในส่วนตรงนี้ก็เป็นนาหวานนะครับ สระนาหวานแปลงฝั่งโน้นก็เป็นนาดำอีกนะครับ นี่แหละครับฝนตกมาใหม่ๆก็เลยอยากจะพาพี่น้องมา ดูบรรยากาศ นะครับ นี่แหละครับนาดำฝั่งนี้ ก็พี่น้องดูนะครับ มันสวย มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ นาที่ใช้วัสดุมากๆทำนี่เขียวสวยจริงๆนะครับพี่น้อง แล้วก็สวยทนได้นานรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว นะครับ ฝั่งนี้ก็ นาหวาน นี่แหละครับมะลิพันธุ์กข105นะครับเราทำไว้ทานเองนะครับกลิ่นหอม ดูนาชาวบ้านนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ เนี่ยพวกนี้นาที่เขาฉีดนะครับเมื่อเจอน้ำ ฤทธิ์ของยามันก็ ไปทำลายข้าวเหลืองๆลักษณะนี้แหละครับ นี่ดูได้นะครับ เนาะ เพิ่งฝนตกมาครั้งแรกมาโดน ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำและก็สวยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูแปลงโน้นนะครับที่ผมดำนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งแปลงนะครับของสุดาฟาร์ม ก็เป็นแปลงดำนะครับพี่น้อง เพิ่งโดนน้ำวันนี้ รอน้ำฝนมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูนะครับว่า เขาจะสวยไหมครับนี่ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เกรดใหม่นะครับ ก็ยังเหลืองๆอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยหลังจากถูกน้ำฝนเขาจะสวยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็คอยติดตามดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่นาของสุดาฟาร์มนะครับ ที่กำลังถูกน้ำฝนเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ใช้น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ น้ำบาดาลหล่อเลี้ยงเติมเต็มให้ข้าวเพื่อไม่ให้เขาชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ให้เขาสวยอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นแปลงที่3นะครับ ที่เราใช้วิธีการดำนะครับกำลังสวยนะครับ ซึ่งถูกน้ำฝนเมื่อคืนนะครับ สวยแน่นอนนะครับ พี่น้อง ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับวันนี้ผมลงจากบ้านสวน แล้วพาพี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศในสวนนะครับ ก็พอดีอายุมากแล้วนะครับ ก็คงจะรีวิว เฉพาะแต่ในสวนของสุดาฟาร์มให้พี่น้องได้ดูนะครับ แล้วเราทำก็จะพัฒนานะครับ พี่น้องคอยติดตามดูว่าในปีหน้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนโครงสร้างมิติใหม่หมด เนื่องจากว่าเราได้ทำแบบลองมาแล้วนะครับ เกือบ2 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่3นะครับ เพราะว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับ 1นะครับ น้ำเราเพียงพอ 2ก็เราค่อยๆปรับปรุงนะครับ เหมือนกับที่นาแปลงนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งปรับปรุงนะครับ ข้าวก็จะสวยตามมานะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะจัดโครงสร้าง ปิดคันนาตรงกลางเป็นทางเดินนะครับ ไม่ต้องเดินในถนน แล้วก็ทำที่ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศหลังจากฝนตกนะครับ สวัสดีครับ